คนเรามีความชอบที่แตกต่าง ส่วนผมหลงไหลในสีดำ ถ้าเป็นกาแฟดำต้องซุปเปอร์คลาสสิกกลมกล่อมลงตัว ดำแบบ super rich espresso ถึงใจสายเข้ม ดื่มดำเพียงดื่มดำ ต้องซุปเปอร์กาแฟดำ
อยากทำสิ่งที่รักต้องใส่ใจตัวเอง และเสริมด้วย Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งที่มี เอช เอ็ม บี พร้อมโปรตีนคุณภาพดี และสารอาหารที่หลากหลาย ที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
ไออาปาเช่
ยูสิจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
ทำผมทุกวันผมเลยเสียวนๆไป
แต่ย่าว่าไม่ เพราะย่าใช้แพนทีน สูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ให้ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีน สวยได้ไม่หงอโชค
เจองานแฟนมีตเย็นนี้สักแล้วจ้า ยังไม่นับอยู่เลยอ่ะ ลองนี้เลย
โอโมพลัสสูตรน้ำโฉมใหม่ที่มี Duo Boost ช่วยลดกลิ่นอับหอมนาน สี่ สัปดาห์ มั่นใจสะอาด หอม
แพ็คสิบห้า บาทสุดคุ้ม มีจำหน่ายแล้วที่ร้านติดดาว
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ไม่เคยใช้ยาสีฟันสมุนไพรค่ะ คิดว่ามันคงแปลกๆไม่เหมาะกับเรา แต่ว่าพอได้ลองใช้เทพไทยเนี่ยอุ้ยใช้ง่ายรสดีไม่เฝื่อนปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงค่ะ
ปวดหัวเบลล่าพารา ปวดประจำเดือนเบลล่าพารา ปวดหลังเบลล่าพารา ปวดฟัน ปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดเมื่อยจากไข้หวัด
เบลล่าพาราลดไข้บรรเทาอาการปวดทั้งเจ็ด
ปวดเมื่อไหร่เบลล่าพารายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน แถมมีหลายเฉดสีให้คุณเลือกสวย ปิดผมขาวได้สนิท ให้สีผมสวยด้วยตัวคุณเองสิคะ เลือกสวยได้ในแบบที่คุณโอเค
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
น้ำปลาร้าแม่เหรียญ
ต้มตำยำผัด
แม่เหรียญสิคะ
ย่างจิ้มจุ่มพระ
แม่เหรียญสิคะ
น้ำปลาร้าแม่เหรียญติดเหรียญแซ่บนัวให้ทุกจาน
มีโอเมก้าด้วยนะ
อร่อยติดเหรียญ
แม่เหรียญสิคะ